ถ้าเห็นหน้าผมแบบนี้ก็คุณก็น่าจะรู้เลยนะว่าผมจะพูดอะไร ผมจะบอกว่าผมได้ไปลองเล่นเกมเกมหนึ่งมาครับ ชื่อเกมว่า EverChest และประเด็นคือว่าผมจะตั้ง Potato 7เนี่ยมันตั้งไม่ได้ครับ ก็เลยต้องตั้ง Potato 71 มันมีคนเอาไปแล้วอะมันเป็นใครกันที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังกันครับ เพราะว่านี่คือเกมมือถือ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นก็ดี ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเกมมีระบบอะไรยังไงบ้างต้องดูคลิปนี้คลิปเดียวจบรู้เรื่องแน่นอนภายในคลิปนี้มีเปิดกาชาด้วยนะฮะบอกเลยว่าเปิดแบบเบิ่มๆคือจะได้ตัวเด็ดตัวดีอะไรไหมรอลุ้นเลยจ้า เอาละก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน redeem กันนะฮะเพราะว่าคุณจะได้ของฟรีๆไปใช้กันเลย ตอนนี้ก็คือกรอกของผมได้เลยนะครับ นี่เป็นโค้ดรหัสนะฮะแจกของฟรีนะครับรับรางวัลมากกว่า 15,000 นะครับผมได้แล้ววันนี้กรอกได้เลยกดปังเกมเนี่ยครับเป็นเกมมือถือนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเล่นในคอมก็เล่นผ่านอีมูก็ได้นะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นเกมตะวันตกแล้วดูไม่รู้เรื่องครับเพราะว่ามีภาษาไทยเนื้อเรื่องจะเป็นแนวแฟนตาซีตะวันตกก็เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆหลังจากที่ผมได้ลองเล่นมาดูนะว่าเกมนี้มันเป็นเกมยังไงนะส่วนก็คือการต่อสู้นะครับต่างๆเกมเนี่ยจะเป็นแนวแอนิเมชัน 2D นะครับผมก็กึ่งๆ AFK คือสามารถ AFK เล่นได้ด้วยนะครับจะเป็นแนวตั้งอย่างเดียวนะครับผมทีนี้นี่ถ้าใครเพิ่งมาเล่นนะครับแจกฟรีไปเลยนะครับกล่องสมบัติ 15,000 กล่องนี่ก็คือกล่องตรงนี้นะครับทีเนี้ยไอ้กล่องเนี้ยผมได้มาจากการฟาร์มมานะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันได้อะไรกล่องเนี้ยก็คือเหมือนการที่เราไปฟาร์มมาแล้วเราก็เปิดมาลุ้นของอีกทีหนึ่งนี่อันนี้คือเราไม่ต้องมานั่งกังวลนะว่าเราเปิดมาแล้วจะดูว่าเฮ้ยมันดีกว่าหรือเปล่าหรืออะไรยังไงมันมีบอกเลยเห็นไหมแหวนที่เราได้มาวงเนี้ยก็คือต่ำกว่าที่เรามีหมดเลยพลังชีวิตน้อยกว่าแต่ว่าดันไปแข็งแกร่งเพิ่มปัญญาลดความคล่องแคล่วก็ดูตรงนี้ได้ว่ามันดีกว่าหรือเปล่าเนี่ยอย่างตอนนี้ผมใส่แหวนวง 409 อยู่นะครับถ้าไม่ดีก็ขายทิ้งก็ได้นะครับซึ่งขายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเงินนะครับเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเงินแล้วก็กลายเป็นเลเวลเราได้อีกนะครับเนี่ยกดได้รัวๆเลยผมมีเยอะมากครับสุ่มมารัวๆเลยเนี่ยอุ้ยทีนี้ได้มาเป็นทางฝั่งของเท้าเซอร์เบรัสนะฮะแต่ว่าไม่ได้ดีกว่าของผมอันนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าของที่ผมใส่อยู่เนี่ยเป็นเทพเจ้าประทานชีวิตรอด4ดาวรองเท้าคำพิพากษาแห่งความตายโอ้โหแค่ชื่อก็กินขาดแล้วนะครับผมก็ stat มันต่างกันพอสมควรเลยขายแดกนะครับเนี่ยมันก็จะสุ่มของไปเรื่อยๆนะฮะลุ้นของดีนี่ครับอันนี้ก็คือเนี่ยเดี๋ยวอันนี้มันคือ2ดาวนะครับเวลเยอะกว่าก็จริงนะน้อยกว่าขายแบบไม่ต้องคิดเลยเนี่ยสุ่มไปนะครับ ทีนี้ผมได้ของดีจากที่นี่มาเยอะมากนะฮะต้องนั่งสุ่มดูเรื่อยๆนะครับถ้าใครมาเล่นแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าพลาดนะครับคือถ้าใครพลาดเนี่ยนะครับผมต้องไปฟาร์มเอาหลังโคตรหลังแข็งเลยนะครับ 15,000 กล่องนะเฮ้ยอันนี้เนี่ย3ดาวนะครับเป็นสร้อยคอนรกเทพเจ้าประทานชีวิตรอด3ดาวนะฮะก็ทางฝั่งของพลังชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับผมความเก่งเพิ่มขึ้นปัญญาเพิ่มขึ้นนะครับแต่ความคล่องตัวลดลง M Defense เพิ่มขึ้นกิแดมเยอะกว่านะฮะ ผมเอานี้ดีกว่านะครับติดตั้งเลย นี่นะครับพลังโจมตีผมเพิ่มแล้วเราลองหาอีกสัก 3-4 ชิ้นนะเปิดให้ดูอันนี้ก็โอ้สีแดงลบเยอะจัดหายไปไม่ต้องคิดเลยครับอันนี้ทีนี้มันยังมีแหวนผมจะเป็นแหวนม่วงอยู่นะครับหาดูต้องดูเรื่องของดาวด้วยนะครับ ตอนแรกบอกว่าจะหา3-4ชิ้นไม่ได้แล้วมันเพลินไปหน่อย อันนี้ก็ยังไม่ค่อยขออีกสัก2กึบพออีก2กึบพอละ อีก2กึบกึบที่1กึบที่2เฮ้ยกึบที่2อุ้ยเกือบดีนะมาแหวนมาแต่ว่า damage ลบไป 4,000K โอเคประมาณนี้นะฮะทางฝั่งของการเปิดกล่องพอทุกคนเข้ามาถึงหน้าเกมเนี่ยครับผมก็แนะนำว่าไปทำ quest เนื้อเรื่องก่อนก็ได้ยังไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรมากนะครับไปตีมอนไปทำภารกิจทีละด่านไปทำภารกิจทีละด่านนะครับเอาให้เรามีของไปสักพักนึงก่อนทีนี้ผมจะพาไปดูทางฝั่งของเดี๋ยวมาทางฝั่งของ skill class กันดีกว่านะครับว่าตัวเรามีตัวอะไรบ้างอ่ะผมจะเข้าไปดูทางฝั่งของอาวุธนะ นี่ skill class พอเราเข้ามานะฮะก็จะมีบอกด้วยเห็นไหมมีนักรบ Ranger Arknight นักฆ่าอัศวินส่วนตัวนี้ผมเป็นนักเวทลึกลับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่มาเนี่ยครับผมก็ role จะไม่ได้เปิดเยอะเหมือนผมนะฮะก็จะมี role นักรบ Ranger Arknight คือจะปลดตามเลเวลไปนะครับเลเวลไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะปลดล็อกตามที่เราเนี่ยฮะอย่างอาชีพนักรบนะครับสำหรับคนที่อยากได้ skin นะครับแบ็กวูคองนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเป็นแพ็คเติมเงินนะครับผมเป็น skin เผื่อใครไม่รู้ว่ามันมีด้วยเหรอเฮ้ยเพื่อนเขาเติมตรงไหนมาที่ตรงนี้ครับเติมเงินครั้งแรกนี่แบ็กวูคองนะครับผมก็จะได้เกาะเบ้าหลอมนะครับผมนี่มีเติมเงินครั้งแรกนะครับก็จะได้ผู้พิชิตมังกรนี่เป็น skin นะครับซุนหงอคงนะครับโอ้โหของดีนะฮะเนี่ยพีรีวิว skill ด้วย แบงเข้าไปครับแยกตัวเป็นขนนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะฮะเพียงแค่เติมเงินครั้งแรกนะครับผมก็นี่เลยครับเป็นของขวัญรับสายคู่ใจเลยนะฮะคือตรงชื่อตรงตัวเลยอะนักรบนะครับไปสู้แนวหน้านะครับกายภาพ AOE DPS เนี่ยมันจะมีท่า skill ก็คืออ่านได้หมดเลยเป็นภาษาไทยนะครับ Ranger ก็เป็นตีไกลนะครับตามชื่อเลยนะครับเป็นธนู Arknight นี่จะเป็นทางฝั่งของเวทมนต์นะครับ AOE แล้วแต่ว่ามีควบคุมโล่ด้วยนะครับจะออกแนวถึกๆหน่อยแล้วก็ใช้พลังเวทได้ ส่วนต่อไปเนี่ยนักฆ่านะครับผมนักฆ่าก็ Assassin นะครับแนวแบบว่าพิ้วๆนะครับกายภาพเดี่ยวสังหารแนวหลังนะครับแล้วก็มีอัศวินอัศวินนี่จะเป็นกายภาพเดี่ยว damage reduce นะครับก็จะเหมือนแบบว่าตัวถึกตัวแท้งเลยยืนแนวหน้าอย่างเดียวนะครับส่วนที่ผมเล่นอยู่เนี่ยนักเวทลึกลับนะครับนักเวทลึกลับก็จะเป็นแนวผสมนะครับสามารถฟื้นฟู support เพื่อนได้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้ทางฝั่งของ skill class มีประมาณนี้นะฮะทีนี้ก็จะพาไปดูทางฝั่งของผู้ช่วยนะครับก็เกมเนี้ยเราไม่ได้เล่นคนเดียวนะครับเราจะมีผู้ช่วยอีก2คนนี่เห็นผู้ช่วยผมไหมผู้ช่วยของผมก็จะเป็นทางฝั่งของนี่ผมเลือกเป็น Undertaker แห่งเหวลึก ทีนี้คนที่มาเล่นใหม่เนี่ยอาจจะงงว่าเฮ้ยจะเล่นสายไหนดีนะครับจะหาสายคู่ใจเป็น combo ไหนนี่กดไปที่ขบวนแนะนำตรงนี้ก็ได้ครับเขาจะแนะนำ combo ให้นะครับอันนี้เนี่ยจากที่ผมได้ไปลองมานะครับผม combo ที่ผมไปลองเนี่ยนักเวทลึกลับนะครับเป็น support แล้วก็มีคาอาตาลินนะครับเป็นตัวแมงมุม แล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็นคล้ายๆ แบบตัว ตัวแท้งเอาไว้ยืนแนวหน้า แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยบางอันก็เราไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆ ปรับเป็นตาม meta ก็ได้นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะ มีหลายส่วนเลยถ้าเกิดเราเล่นสายทางฝั่งของ Ranger เนี่ยมี combo ไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็เราสามารถลองมาปรับเปลี่ยนตามนี้ได้ หรือจะเป็นขบวน หรือเราจะปรับแต่งตามสไตล์เราก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่นิยมที่เขาชอบใช้กันฮิตๆนะฮะประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยทางฝั่งของเกม EverChest เนี่ยมันจะแตกต่าง ทีนี้เนี่ยครับผมเรื่องของเลเวลเนี่ยอาจจะงงว่าเฮ้ยเราต้องอัพทุกตัวเลยหรือเปล่า ผมจะบอกว่าเราไม่ต้องอัพทุกตัวครับ เราอัพอันเนี้ยเนี่ยฮะตัวอื่นก็จะ level up เหมือนกันนะฮะนี่อย่างผมสลับเป็นตัวหนึ่งนะฮะเอาเป็นตัวอื่นแล้วกันเอาเป็นตัวนี้ผมสลับมาครับนี่ฮะมันก็จะกลายเป็นเลเวล52 เหมือนกัน คือไม่ต้องห่วงเลยว่าการที่เราอัพเลเวลเนี่ยอัปเกรดตรงนี้นะครับตัวอื่นมันจะต้องอัพหรือเปล่าไม่ต้องครับ คือเราอัพทีเดียวสหายเราจะเลเวลเท่านี้เลยนะครับ โดยสหายคู่ใจของเราเนี่ยครับเราก็สามารถเพิ่มความสามารถให้มันได้อีกนะ ใส่เป็นทางฝั่งของเสื้อผ้าอย่างตอนนี้คือเสื้อผ้าผมยังเจียมเจียมอยู่เห็นไหมรองเท้านี่ก็แบบรองเท้ากลางๆนะครับเลเวล1นะไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถหาได้จากโหมดหมู่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปลุยโหมดหมู่บ้านนี่อาณาเขตตรงนี้เห็นไหมฮะพอทุกคนมาตรงอาณาเขตแล้วเนี่ยตรงเนี้ยอย่าพลาดนะครับ เพราะว่าถ้าคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยครับจะเป็นแบบโล้นๆเลยแบบเดี๋ยวผมพาให้ดูตอนผมโล้นๆเป็นยังไงเป็นแบบนี้เลย
นี่ครับเป็นช่วงที่ผมยังไม่ได้ก่อสร้างบ้านเมืองเลยครับเมืองเหลืองผมเมืองเหลืองเมืองหลวงยังไม่มีอะไรเลยครับผมเนี่ยมีแต่บ้านฟาร์มนะครับเมืองก็ยังไม่ได้สร้างนะพวกของโบนัสต่างๆ ก็จะได้น้อยมาก
จนถึงตอนนี้เนี่ย
ผมอัพเต็ม full อัลบั้มเลยเป็นแบบนี้
เนี่ยพอเราสร้างอาณาเขตนะครับมันก็เหมือนเป็นอาณาจักรของเราเราก็จะสามารถทำฟาร์มได้อย่างนี้มีโรงไม้นะครับ ก็เนี่ยเก็บไม้ก่อนไม้ผมมี23,000แล้วนะครับ แล้วก็มีทางฝั่งของเก็บ ข้าวสาลีนะครับ แล้วก็โรงสีนะครับโรงสีก็จะเป็นขนมปังไอ้ขนมปังนี่แหละที่เอาไปอัปเกรดพวกสหายของเรานะครับ นี่ก็สามารถการประมวลผลได้ ยอดไปดิคูณ3ไปดิครับน้องนะฮะนี่ประมาณนี้นะครับจะใช้ทางฝั่งของข้าวสาลีในการทำนะครับอันนี้มีเหมืองด้วยอ่ะรับมาก่อนได้มีเท่านี้โรงตีเหล็กนะครับโรงตีเหล็กนี่ก็ที่ผมบอกว่าเสริมความเก่งของสหายเรานี่ผมกดให้ดูแบะแบะนี่ไงเห็นไหมฮะโอ้แต่ว่าชุดม่วงผมได้แล้วดิครับ พวกนี้ก็จะเป็นแบบว่าของเกมเกียมเนี่ย ทีนี้เราหลอมทีนึงนะเราจะใช้ทางฝั่งของการที่เราหลอมทีนึงครับ มันใช้แร่ทั้งหมด 30,000 เราจะได้ทั้งหมด 6 ชุดนะครับ ก็จะมีพวกอาวุธหมวกเกราะหรือรองเท้าเนี่ย30,000คลิกหนึ่งคลิกสุดท้ายปุ๊บจบเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอครับทีหลังแล้วกันผมขอดูก่อนว่าเราสามารถอัปเกรดได้หรือยังนี่ เราสามารถอัปเกรดได้แล้วนะครับ จาก เมืองหลวงของเราเนี่ยจากเวล1ไปเวล2เดี๋ยวลองอัพดูนะปังเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมืองหลวงเราในเวล2มีความแตกต่างยังไงก็เพิ่มของต่างๆมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมไปดูเหมือนกันว่ามันเพิ่มอะไรบ้างเดี๋ยวลองคลิกดูก่อนนี่อุ้ยมีเมืองใต้ดินด้วยนะครับ มีป้อมดากอนฟอลมีทุ่งหิมะนะครับ เป็นการที่เราจะต้องเอา
เหมือนว่าตัวละครเราไปฟาร์มหรือเปล่านะฮะระยะเวลาการค้าเนี่ย 1.5 เท่าโอเคเข้าใจได้เนี่ยกดส่งออกไปเลยนะครับขี่ม้าไปหาก่อนเป็นการฟาร์มภายในตัวด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมลองตีเหล็กดิเมื่อกี้เรา อัปเกรดได้แล้วนะครับอัปเกรดก่อนไม้เราเหลือเยอะนะฮะอัปเกรดได้ไหมอันนี้อัปเกรดได้ไปไม้เรามี 20,000 ครับอัพเป็นเวล2ให้หมดเลยไปลงอัปเกรดก่อนครับ นี่เป็นเวล2แล้วลงสีอัปเกรดโอเคลงไม้อัปเกรดเราจะไม่สามารถอัพเกินเวลได้นะครับเราจะได้ตามเมืองหลวงเราเลยเมืองหลวงเราเวล2กลับไปแค่เวล2นี่ตอนนี้ผมไปดูเมืองหลวงก่อนเฮ้ยอัพได้เวล3แล้วนี่ว่าไปต่อเลยดีครับน้องๆไม้ผมเหลืออีก 19,000 นะครับเดี๋ยวดูดิพอไหม 20,000 เวล3เท่าไหร่ดูก่อนอู้เหลือเลยครับกำลังผลิตเราเพิ่มแล้วจังหวะนี้นะผมอัพสุดเลยแล้วกันลางบอกเหตุท่านหลอดฉันนำข่าวมาให้พ่อมดในมือของคุณได้ประกาศคำพยากรณ์เอาไว้เอาแล้วครับพี่น้องฟังคำทำนายหน่อยดิอ้าวฟังแค่นี้จบเลยนึกว่าจะมีเรื่องอะไรครับมีหมอดูมาทำนายนี่ระวังนะไปดูหมอดูลองโดนหลอกครับช่วงนี้ก็มีข่าวออกโหนกระทรงออกโหนกระแสนะฮะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวผมอัปเกรดให้เวล3ให้หมดก่อนเวล3นะครับเวล3ครับจริงๆน่าจะเวล4ได้แล้วนะครับเนี่ยเวล4ก็อัพได้แล้วนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เราเพียงพอแล้วใช้ไม้ 1,900 อันนี้เริ่มหนักแล้วผมว่าน่าจะได้แค่เวล4เพราะเวล5น่าจะไม่พอ เมืองหลวงเราอาจจะได้เวล5นะครับแต่ของอย่างอื่นอาจจะไม่พอโอเคตอนนี้เมืองหลวงเราน่าจะตันที่เลเวล5แล้วเดี๋ยวผมขอดูก่อนอัปเกรดได้ไหมโอ้โห 3,000 นะฮะ อันนี้ 3,000 ตอนนี้ไม้เราเหลือ 6,000 นะอาจจะอัพไปได้เลยแต่เพราะว่าเราอัปเกรดลงไม้ก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าลงไม้เรามาเยอะเนี่ยอย่างอื่นก็จะเยอะตามตัดไม้ x 72อ่ะลองกดดิบะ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 โอ้ยได้มี 7,000 นะครับเป็น 12,000 นะครับอ่ะอัพเลยอันนี้ใช้แค่ 1,500 ไปก่อนเลยครับลงสีเราลงผลิตเพิ่ม นะในเมื่อเราขยับขยายงานเนี่ยบ้านเราเติบโตเติบใหญ่นะครับอุ้ยพอดีเลยว่ะทุกคนเหลือ 3,000 นะฮะโอเคเหลืออุ้ยตัวนี้เราเลเวลตันแล้วนะครับอาณาเขตของเรานะฮะเนี่ยคือส่วนตัวนี้จะทำให้ตัวละครเราแข็งแกร่งขึ้นเดี๋ยวรอเราลองหลอมดูไหมตัวนี้เรามีอยู่ 30,000 ลองดูดิว่าตอนนี้เมืองเราเลเวล6แล้วเนี่ยถ้าเราช่างเราโหดขึ้นหรือเปล่าครับลองดูนะ บะบะอุ้ยเนี่ยเห็นผลเลยนะครับจากชุดขี้เกียจเนี่ยตอนนี้ชุดจะเปลี่ยนสีเลย หมวกสีฟ้านะครับเป็นหมวก ยอดเยี่ยมนะครับสีฟ้าจะเป็นหายากนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองไปใส่ให้กับสหายเราดีกว่าว่าอันนี้พลังชีวิต19 Strength 18พลังชีวิต19 Strength 18อันนี้560อุ้ยอันนี้ดีกว่าครับทุกคน แต่ว่าอย่าเพิ่งติดตั้งตัวนี้ไปดูตัวอื่นดีกว่ามันมี2ตัวตัวนี้โอ้โหตัวนี้ใส่หมวกอะไรเนี่ยหมวกขี้เกียจจัดครับทุกคนใส่นี่มาใหม่ครับผม นี่พลังบวกแล้วก็ใส่อันนี้อีกสีม่วงส่วนดาบก็ไปดาบเขียวไปเนี่ยเราดูจากสีเลยครับสีมันน่าจะดีกว่าอยู่แล้วทีนี้เราก็สหายเราก็มีเครื่องแต่งกายที่ดูดีมีออร่าหน้าไม่หมองแล้วนะครับพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มขึ้นแล้วนะฮะในจุดนี้แต่งตัวละครสหายเราเสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปพาไปดูแบบเลื่อนขั้นหน่อยตัวละครเอาตัวนี้แล้วกันโอ้ตัวนี้มันเต็มเลยดิสหายคู่ใจผมแม็กและเดี๋ยวผมลองอัพตัวอย่างให้ดูคร่าวๆแล้วกันเอาตัวนี้แล้วกันการที่เราจะอัปเกรดสหายของเราได้เนี่ยเราต้องมีตัวละครก่อนนะครับซึ่งตัวละครเราเนี่ยสมมติว่าผมจะอัปเกรดตัวนี้นะครับโลบาบุชเชอร์เป็นตัว วีรบุรุษนะครับกายภาพเดี่ยว ผมก็ต้องมีโรบาบูเชอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อทำการผสมมัน ก็เอาอีกตัวหนึ่งไปบูชายันนะครับ แล้วกดเลื่อนขั้นเลยนี่ มันก็จะกลายเป็น โรบาบูเชอร์ตำนานนะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยถ้าเกิดผมจะอัปเกรดอีกผมก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งนะฮะอันนี้ไปนักฆ่าเจดทูต ทีนี้ถ้าเราอัปเกรดเลื่อนขั้นเนี่ยเราได้อะไรนะครับเนี่ยมาดูตรงสารานุกรมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไป ปลดล็อกจนถึงขั้นสุดยอดแล้วเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับเนี่ยผมได้มาเป็น หลอดอู้ มาเก็กปอมาเก็กปอคนละอู้ก็จะได้เป็นทางฝั่งของ stat นะฮะเนี่ยทุกคนเห็นตรงนี้ไหมอัปเกรดเพื่อปลดล็อกนะครับผมลองดูตัวนี้ดูนี่ผมปลดล็อกแล้วนาริซานดรานะครับตำนานพอผมปลดแล้วเนี่ย เหมือนทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นไปอีกเนี่ยบางคนจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะทำตัวละครให้เราเก่งเพิ่มขึ้นได้ยังไงวะนี่เป็นไงชำนาญปะล่ะผมมาบอกแล้วว่าผมอะช่ำจัดเลยตอนเนี้ยนะผมปลดล็อกให้หมดเลยแล้วกันเปิดใช้งานแล้วนะครับ ตัวทางฝั่งของสารานุกรมผมก็จะอัปเกรดขึ้นนะครับเก่งขึ้น นะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยมีหลายเผ่าเลยนะครับก็ลองดูว่าตัวไหนเราปลดล็อกได้บ้างปลดล็อกให้หมดเลยเนี่ยโอลาร์สาลิโก เหมือนชื่อลุงข้างบ้านผมเลยฮะสาลิโกทีนี้เนี่ยมันมีตัวละครแล้วมันจะไม่มีสุ่มการ์ดมันเป็นไปไม่ได้ครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดสุ่มตัวละครโชว์กันหน่อยดีกว่าครับว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับอันนี้เนี่ยจะไม่ใช่เป็นการสุ่มตัวละครหลักนะครับอันนี้จะเป็น feel ประมาณว่า NPC ที่มาช่วยเลือกเราเป็นสหายที่ผมบอกไปนะครับก็คือไอ้2ตัวนี้แหละอ่ะทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่าตัวเราก็คือตัวเรานะครับตัวเราสุ่มไม่ได้เราต้องไปเก็บเลเวลเอานี่ตามที่ผมบอกไปเลยนะครับเนี่ยนักรบ ranger Arknight นักฆ่าอัศวินอันนี้คือเราไม่ต้องสุ่มแต่ที่เราต้องสุ่มคือลูกน้องเรานะครับลูกกระโปกที่เราต้องพามันไปลุยด้วยโอเคมาสุ่มลูกกระโปกกันก่อนดีกว่าไปก่อนเลย10อันมาครับ10ใบเปิดทั้งหมด บะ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  นี่ไงมา1ครับกระจกเบนซีนะครับเป็นตำนาน อ่ะไปอีก10นี่ ขึ้นชื่อด้วยนะครับเปิดได้ที่โรงเตี๊ยมนะฮะอุ๊ยมาอีกหนึ่งว่ะโปตาโต้มาอีกหนึ่งดิร็อกซิลนะครับ เป็นตำนานเร็วมาอีกหนึ่งนะครับผม นะครับนักเวท <laughs> คนภาคไหนเนี่ยนักเวทออก มาเป็นทางฝั่งของหลอดอูนะครับ มาอีกหนึ่งครับผมตัวอะไรเอ่ยมือปืนโทเทม โอเคเดี๋ยวไปดูทางฝั่งของอันนี้ก่อนอันนี้แพ็คเด้งมานะฮะ ไปการทำนายผิดปกติ เฮ้ย แดงมาเหรอ เลเวลดาวสูงสุดถุงมือทำลายล้างนะครับโอ้เดี๋ยวก่อนดิอันนี้ เราเหลือกี่ทีเนี่ยเรามีอยู่700ที793ทีได้แค่7ทีเหรอ70ทีเหรอ ทอง3เป็นทางฝั่งของจิ๊กซอว์นะฮะทีเนี้ยเราอยากเสริมตัวละครให้เราเก่งขึ้นใช่ไหมฮะเราก็มาทางฝั่งของ เรามาสิ่งประดิษฐ์นะครับมันก็เหมือนเป็น feel แบบเครื่องรางของขลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าใส่ตรงไหนนะฮะนี่มาแดง2นะครับทอง3นะครับเนี่ยเข็มทิศดวงดาวไอ้ตรงพวกนี้เราต้องสะสมนะครับอุ้ยได้มาแล้วนะครับเข็มทิศดวงดาวอุ้ยกดเล่นๆนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเข็มทิศดวงดาวใช่ไหมฮะเนี่ยพอเราได้มาเสร็จปุ๊บมาตรงหน้าแคมเปญนะครับแล้วทุกคนเห็นตรงนี่ไหมฮะไข่เนี่ยนี่ เราสามารถเอาสิ่งประดิษฐ์ตรงนี้มาวางได้นะครับเพื่ออะไร เพื่อนี่ฮะเนี่ยเราเอาพวกนี้ครับมาอัพทำให้เราเพิ่มความแม่นยำ Strength Index Crit Resist กัน cri เพิ่มโอกาส crit rate มีเบรกพลังเบรกนะครับเนี่ยที่ผมก็อัปเกรดได้นะครับไข่มังกรแดงผมอัพเวล15ก็เนี่ยสิ่งประดิษฐ์เนี่ยเราอัพได้นะครับตรงเนี้ยนี่และนี่ก็คือของที่เราได้มาทั้งหมดนะฮะนี่เมื่อกี้ผมได้อันนี้มาใช่ไหมทีนี้ทุกคนก็ต้องดูว่าสิ่งประดิษฐ์อันเนี้ยมัน combo กับตัวที่เราต้องการหรือเปล่านะครับอันนี้มันเมื่อโล่ของศัตรูถูกทำลายจะศัตรูจะติดสถานะ stun และ damage ที่ศัตรูได้รับจะเพิ่มขึ้น 20% เป็นเวลา 1.5 วินะครับแต่ให้ผลกับตัวละครเป็นตัวเดียวนะฮะนี่เดี๋ยวผมลองดูนะถ้าเกิดว่าผมถอดมันออกมาเนี่ยแล้วผมเอานี้ใส่ไปนี่นะครับก็จะขึ้นมาตรงนี้แทนนะแล้วก็สามารถอัพตรงนี้ได้นะฮะเนี่ย เราอัพไปก็จะมีคุณสมบัติตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้จะแยกกันนะฮะจะไม่เหมือนกันนะครับทีนี้เกมนี้นะครับดูจากสีเลยสีแดงนี่คือดีสุดนะครับอันที่ผมใส่เมื่อกี้นั่นแหละก็คือดีสุดแล้ว ผมใส่เป็นทางฝั่งของอันนี้แล้วกันนะครับเป็นคำอธิษฐานสีแดงฉาดพันธมิตรคนแรกที่ล้มลงจะถูกคืนชีพและรักษาเท่ากับ 15% ก็อันนี้ผมจะใส่เป็นเพราะว่าจะทำให้เพื่อนเราตายนะครับมันก็จะถูกคืนชีพมา feel เหมือนแบบว่าชุบฟรีนะครับแต่ว่าเลือดจะไม่เท่าเดิมนะครับก็หมายความว่าศัตรูสามารถฆ่าเราได้1ชีวิตเราก็จะเกิดมาใหม่นะครับอันนี้ก็ใส่ได้ผมอัพไปเลยนี่นะครับก็คือเลเวล5จะได้เท่านี้นะครับก็จะเพิ่มพลังตามนี้เลยทีนี้ผมอธิบายระบบไปคร่าวๆแล้วยังไม่ได้เล่นเลยเดี๋ยวผมพาไปลุยหน่อยดีกว่านะครับไปสำรวจหน่อยนะครับนี่ มีหลายด่านหลายเกมให้เลือกเลยนะครับผมเราจะไปสู้อะไรก่อนดีเอาไป ศึกดวลบอสดีกว่านะครับแต่บอสมันขี้เกียจเกินนี่ผมตบมาหมดแล้วเดี๋ยวลงให้ดูก่อน line up ผมนี่เดินเฉี่ยวมันก็ตายห่าแล้วครับผมเนี่ย ดูดิคือแค่ผมควักดาบมามันตายแล้วอะครับคือมันเกินไปแล้วครับอันนี้พลังผมมันเวอร์เกินไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของสมบัติสูญหายดูดีกว่ามันคืออะไรนะครับสมบัติสูญหายเนี่ยเราสามารถลงหาเงินได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะอันนี้ผมอยู่ที่สมบัติที่สูญหาย8เหมือนเราต้องไปตามหาสมบัตินะผมท้าทายไปแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยจะลงได้ไม่เยอะนะครับ สกิดทีนึงก็ปิวแล้วครับ นี่โดนไปดิ มาดิแล้วโดนผมไปไง ได้รางวัลมาอ่ะทีนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับก็เราสามารถ bridge ได้นะครับ bridge นี่ก็หมายความว่าเราสามารถลงได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งดูนะครับอย่างตอนนี้คือวันหนึ่งเราสามารถ bridge ได้ทั้งหมด2ครั้งผมกดดูนะเนี่ยเราก็จะได้ตังค์เลย 1,200 นะครับเนี่ยแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเราอยากได้ตังค์เยอะๆนะครับวิธีฟาร์มเงินแนะนำว่าให้เราไปเรื่อยๆเลยหาสมบัติที่สูญหายไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ แบบสู้ไม่ไหวแล้วครับพอเราสู้ไม่ไหวแล้วเนี่ยเราค่อยไป bridge ตอนนั้นนะครับถ้าเรา bridge ตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เงินเยอะมากๆเลยเนี่ยอันนี้ผมก็หากดไปเรื่อยๆเลยนะครับถ้าเกิดเรายิ่งมีเลเวลที่สูงขึ้นเนี่ยเราก็จะได้ทองได้เยอะขึ้นนะครับตอนนี้ก็คือพวกเครื่องรางทำงานอยู่ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมตำนานถุงมือโอเคมาอันนี้ก็คือพลังนะครับมันเจียมเจียมเกินอย่างที่ผมบอกคือผมโหดเกินแล้วไปไงตอนเนี้ยนี่มาลงให้น้องๆดูนะครับ สะบัดขวานก็คือหลุดเลย ใครชอบแนวแกนแนวตะวันตกนะครับก็มาเล่นได้นะครับนี่จะเป็นงานศิลปะแนวตะวันตกนะ นี่ 1,700 แล้วเอาถึง 2,000 ดีกว่า โอ้ยโอ้ยอย่าทำฉันอย่าทำฉันเนี่ยมันคือเสียง AI ร้องไงเอ้ยกลัวกลัวพี่โปโต้มา ผมถึง 2,000 แล้วใช่ไหมถ้าผมถึง 2,000 เนี่ยผมก็สามารถบิสได้นะครับผมเนี่ยผมกดดูนะผมก็จะได้ตังค์มาฟรีๆเลย 2,000 โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยแต่วันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถ บิสได้ทั้งหมด2ครั้งนะครับอันนี้ก็ต้องซื้อเอานะครับผมซื้อได้ทั้งหมด3ครั้งใช่ไหมผมซื้อมา600เพชรก็ได้อีก 2,000 บาทอีก3ทีเนี่ยบะ เห็นไหม ยิ่งเราไปผ่านด่านสมบัติยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งฟาร์มเงินได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับผมต่อไปเป็นด่านอะไรเนี่ย arena นะครับ arena นี่ก็ไปสู้กับคนนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่อันดับ2คือตอนนี้มีแต่คนตึงๆเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยพลังมีอยู่673 M นะครับเดี๋ยวเราลองไปงัดดูดีกว่าไปท้าทายดูกับคนไหนดีนี่ครับก็พลังเราก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองสู้กับพลังของพี่ AOR Gamer นะครับ291 ล้าน เดี๋ยวเรามาสู้กันนะครับอันนี้คือพลังต่างกันประมาณ300กว่าล้านนะครับก็ไม่น่าไหวครับผมเนี่ย แค่ผมหายใจเข้าหายใจออกเธอก็ผมนะเลยนะครับผมนี่อันดับผมขึ้นเลยนะครับตอนนี้นะเป็นอันดับ1แล้วนะแต่ทีเนี้ยถ้าคนที่อันดับตึงกว่าเขามาตบผมผมก็หลุดนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะตึงกว่ากันอันดับ1อะครับน้องๆนะไปกันต่อดีกว่าหอคอแห่งความพินาศ นะครับก็จะเป็น feel ของ100ชั้นนะครับก็ลงได้สูงสุดนะครับตอนนี้สถิติสูงสุดอยู่ที่35ชั้นนะคือมอนมันก็ตามที่ผมบอกเลยครับสะบัดบ๊อบอะสะบัดบ๊อบผมก็ปิวหมดเลยนะตอนนี้ทีนี้ครับเวลาเราผ่านด่านเนี่ยเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะเอาอะไรเข้าไปทีเนี่ยมหากาพย์ความแม่นยำหรือจะเอาเป็นคิรีซีดนะครับผมเจิมตีพื้นฐานขึ้น 1% หรือจะเอาเป็นหลบหลีกครับผมเลือกเป็นทางฝั่งของหลบหลีกแล้วกันไปนะเนี่ยจบปุ๊บมีให้เลือกต่อ เอาอะไรต่อนี่เอานี้ต่อไปคินี่ครับเราสามารถปลดล็อกช่องได้นะครับแต่ว่าเราต้องใช้โทเค็นด้วยตอนนี้โทเค็นเราไม่พอแล้วต้องใช้ทั้งหมด 5,000 นะเราสามารถปรับได้ว่าเราจะเอาอะไรมาแทนอันนี้มันเป็นเหมือนแบบว่า buff ใหม่มหากาพย์ MDEF เพิ่มความแม่นยำแต่แล้วเพิ่มพลังการบล็อกเพิ่มป้องกันเวทเอานี้ก่อนแม่นยำไป
นี่แหละครับการไต่หอก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆครับผม line up ผมเนี่ยมันก็ตบได้ทุกชั้นเลยฮะตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูสำหรับคนที่ต้องผ่านด่านหอคอย100ชั้นนะฮะก็อาจจะลำบากหน่อยในช่วงแรกก็ต้องปรับเกรดตัวละครไปเรื่อยๆถ้าชั้นไหนไม่ผ่านเราก็ไปฟาร์มเพิ่มมาก่อน
ก็นะครับนี่ผมไต่มาประมาณชั้น 44 นะครับมันก็ยังไม่ค่อยโหดครับเวลายังเจียมเจียมอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ดูครับอันดับ 1 1,000 อันดับ 2 417 โอ้ my god holy shit dude ใครจะไปก็ไปนะครับผมว่าเดี๋ยวผมไปเล่นสักชั้น100กว่าๆนะครับก็น่าจะตึงมือแล้วก็ระบบคร่าวๆภายในเกมนี้ก็มีประมาณนี้นะผมมารีวิวให้ดูแล้วจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่ามีระบบ AFK ด้วยนะครับนี่ทุกคนเห็นตรงน้องเห็ดตรงนี้ไหมฮะนี่นะครับก็เราสามารถมารับตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยนี่นะครับเราสามารถปล่อยให้น้องไปทำงานได้เลย AFK นะครับเนี่ยโดยที่ว่า8ชั่วโมงอ่ะเราจะได้กล่องสมบัตินะฮะ1ชั่วโมงจะได้กล่องสมบัติ8อันนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของ10นาทีได้ EXP 204นะครับแล้วก็10นาทีเนี่ยจะได้เงิน90โกเนี่ยกดฟรีก็ได้ครับผมวันนี้มีรับฟรีอีก4อันนะฮะอันนี้รับเลยได้ EXP กับทองนะครับแล้วก็กล่องเฮ้ยกดเพชรทะลุไปแล้วครับโอเคไม่เป็นไรติดเร็ววันนี้เอาอีกอันนึงโอเคเราใช้เพชรกดรับได้นะครับเพิ่มเร่งความเร็วมีทำให้เราแบบว่าปล่อยบอทไวๆด้วยนะครับมีกิจกรรม login เนี่ยฮะต่อเนื่องแล้วก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับกิจกรรม login ต่อเนื่องเนี่ยคุณได้ตัวละครฟรีด้วยนะครับเนี่ยฮะถ้าได้เนี่ยฮะคุณ login แต่ละวันก็จะได้ตัวละครฟรีด้วยนะครับแล้วก็ทางฝั่งของพวกของต่างๆเนี่ยรายวันนะฮะก็มีของมากมายเลยอุ้ยเห็นน้องเห็ดเก็บของไหมครับผมนี่จริงๆเนี่ยใครอยากเปลี่ยน skin ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับผมเห็ดชื่นบานนี่เห็นไหมพอมีหลายตัวเลยนะครับน้องเห็ดนี่ก็แจกฟรีนะครับอยู่ถาวรนะ อีกเรื่องนึงที่ผมจะบอกไปนะฮะนี่ที่ผมไม่ได้พูดถึงเลยก็คือทางฝั่งของพวก costume นะฮะบอกเลยว่าดูดีมีออร่าหน้าไม่หมองนะครับนี่มาเป็นเซ็ตทองเลยนะครับชุดแต่งกายทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าทีนี้ผมมีไม่ครบผมยังขาดอีกนิดนึงนะครับมันก็เลยไม่ได้เซ็ต combo all บวกอีก 10% นะครับทีนี้ผมมีทางฝั่งของนี่ฮะ Cosmic Walker ครับผมใส่เซตนี้อยู่นะฮะก็ถ้าใครอยากจะแบบว่าดูดีมีออร่านะครับก็สามารถไปหาเซตพวกนี้ใส่ได้นะครับเนี่ยติดตั้งได้นะฮะมันจะมีหลายส่วนแยกกันเลยนะครับเนี่ยมีทางฝั่งของเกาะทองหาได้นะครับหาซื้อเอาได้นะครับมีให้ซื้อด้วยนะครับเป็นทางฝั่งของ skin นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ EverChest นะครับเดี๋ยวลิงก์ Download อยู่ข้างล่างนะครับก่อนจะจบนะครับก็ EverChest นะครับมันก็ไม่ใช่เกมแบบว่าเล่นตามปกตินะครับบอกได้ว่ามันมีประจนภัยแล้วก็มีเซอร์ไพรส์มีเปิดสุ่มหากล่อง มีเก็บสมุดเก็บของนะครับก็ลองเล่นกันได้นะครับดาวน์โหลดเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีโค้ดให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มาเล่นจากผมนะครับรับรางวัลโคตรเจ๋งโคตร cool ไปเลยนะครับแล้วก็จะได้กล่องสมบัติอีก 15,000 กล่องฟรีเนี่ยไอ้กล่องนี้ที่ผมเปิดเล่นเนี่ยเอาไปเลยฟรีๆนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรม login ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไป login เนี่ยฮะมันก็จะได้ตัวละครฟรีอีก668ตัวละครนะครับแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงมี skin โอ้โหของเพียบเอิญนะครับผมไปละรายเดือนนะครับสำหรับคนที่อยากได้ของคุ้มๆนะครับผมก็แนะนำนี่ครับเป็นพาร์ทรายเดือนพรีเมียมนะครับแล้วก็มีพาร์ทรายเดือนนะครับผมแล้วก็จะได้ของรางวัลมากมายเลยนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูว่ามีอะไรบ้างนี่ข้ามโฆษณาเปิดอัตโนมัติที่ความเร็ว2เท่านะครับจำนวนสิทธิ์ท้าทายในระดับเพิ่มขึ้น5ครั้งจำนวนสิทธิ์คืนฟรีในศึกดวลบอสเพิ่มอีก3นะครับมีพรีเมียมแล้วก็มีพาร์ทตลอดชีพอีกนะครับผมนี่รางวัลออฟไลน์มาโอ้โหคือของเต็มเลยนะครับแนะนำว่าลองดูนะครับถ้าใครอยากได้คุ้มๆนะครับผลประโยชน์ 5,300% ในผลประโยชน์ 8,800% นะบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับผมประมาณนี้นะพาร์ทรายเดือน